เราจะไปกินบุฟเฟ่ต์เย้ Are you ready to go out? Go eat buffet with mommy. William, are you ready? Mommy gonna eat a lot. Okay, let's go. สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Thai Girl Abroad สาวผู้ไทยในต่างแดนจ้า คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะเพื่อนๆคือเรื่องของเรื่องสามีนางมาเอ่อโอ้อวดว่านางไปกินบุฟเฟ่ต์กับเพื่อนที่ทำงานแล้วนางบอกว่าอาหารบุฟเฟ่ต์เยอะมากมีกุ้งสดด้วย แบบว่ากุ้งแช่มะนาวอะไรอย่างเงี้ยสาวผู้ไทยชอบมากก็เลย เราต้องไปจัดค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าบุฟเฟ่ต์จะเยอะขนาดไหนจะมีเมนูเยอะขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เรามากินอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะเพื่อนๆอยู่ที่ร้านอาหารชื่อว่า Tonle Bassac Restaurant นะคะเพื่อนๆเรานั่งตุกๆจากที่ที่เราพักค่ะแถวตลาดเซ็นทรัล
ยี่สิบห้านาที
มาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมนูอาหารบุฟเฟ่ต์นั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวสาวผู้ไทยพาไปดูค่ะอ้อเดี๋ยวก่อนนะคะ ราคาอาหารนะคะเพื่อนๆจ่ายคนละ ยี่สิบสอง เหรียญต่อคนนะคะเพื่อนๆตกก็ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทไทยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสาวผู้ไทยโชว์บรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะว่าร้านอาหารหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เมนูอาหารเยอะเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะก็น่าจะเป็นเมนูของหวานค่ะเพื่อนๆโซนนี้ก็จะเป็นของหวาน หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็มีซูชิ โซนทางนี้นะคะก็จะเป็นซูชิค่ะเพื่อนๆชื่อร้านอาหารว่าโทโทเล็ก basak นะคะเพื่อนๆ ค่าเข้ามาทานบุฟเฟ่ต์นะคะ คนละ ยี่สิบสอง เหรียญค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปอเปี๊ยะห่อนี่นี่มี oyster ด้วยค่ะเพื่อนๆ oyster size ใหญ่ๆเลย น่ากินมาก อู้โซนนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้น พวกเนื้อ ผัก กุ้ง มีส้มตำด้วย เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะลองส้มตำที่นี่นะคะ ว่าจะอร่อยไหม อันนี้ก็จะมีขนมนะคะ คืออาหารให้เลือกเยอะมากเลยเพื่อนๆ สาวผู้ไทยว่าคนละยี่สิบสองเหรียญนี่ก็คือคุ้มเลยนะคะเนี่ย แบบมีหลากหลายเมนูอ่ะ มีทั้งซูชิทั้งของหวานของคาวอาหารแบบส้มตำอะไรอย่างนี้ก็มีเนาะ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน นี่ ยังไม่หมดนะคะ มีกุ้งด้วย กุ้งแช่น้ำปลา เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีไข่ด้วย กุ้ง หืม น่าทานมากเลย เดี๋ยวจะพามาดูโซนผลไม้กันค่ะ ว้าว อันนี้เป็นเครื่องในไหมอ่ะ ผ้าขี้ริ้ว มีหอยด้วยนะคะเพื่อนๆ มีผลไม้ด้วยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ คือแบบเยอะมาก ของหวานยังมีอีกยังไม่จบ คือใหญ่จริงๆของเยอะมาก โอ้ เนื้อ อันนี้น่าจะเป็นนก หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ คือแบบเมนูเยอะมาก อืม เพื่อนๆดูหอย อู้ พิซซ่าก็มี อืม กุ้งย่างคือแบบกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะ น่าทานมากเลยเพื่อนๆ โอเค หอยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ มีบุฟเฟ่หอยด้วยอ่ะ เพิ่งเคยเจอนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะคะ ว่าจะแซ่บขนาดไหน คือลูกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว นี่ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ อืม หวานแล้วก็อร่อยมากค่ะ อืม แล้วก็ เมนูกุ้งแช่น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ คือเยอะมากค่ะ ผู้ไทยเอามาเยอะมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าอร่อยมาก
I wanted octopus, and they gave me this yellow stuff.
First time have this buffet. Eric, this
Hmm?
tasty.
What? You like it?
Yeah, yummy.
Is it the biggest buffet you've been to?
They have a lot kind menu.
Hmm. Well, Thai is considered to be fancy.
Hmm.
Sashimi.
ค่ะเพื่อนๆ นี่ดูเมนูกุ้ง กุ้งย่างนะคะ ที่สาวผู้ไทยไปตักมาคือแบบไซส์ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ นี่ราคานี้คือถือว่าดีงามนะคะ มีทั้งซีฟู้ดแล้วก็มีทั้งดูสิคะ oyster หอย นางรมแบบ
Both of our channels are growing.
สดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่น
Oh.
ชอบคลิปวิดีโอนะ
See, I've been trying to get Nora to start.
คะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ เพจ A Thai Girl Abroad ด้วยนะคะ
Oh, everybody is? Not just me?
บ๊ายบาย
Hmm.